สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ หรือเรียกกันว่าโรงงานผลิตภัณฑ์นมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งอยู่ที่เลขที่344หมู่15ตำบลทาพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ โรงงานผลิตภัณฑ์นมอสค.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่จะตั้งขึ้นเพื่อรองรับ และรับประกันสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เดี๋ยวต่อไปเฮากสิพาเขาไปเยี่ยมชมภายในโรงงานผลิตภัณฑ์นมอสค.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันเลยนะคะ ก่อนจะผ่านเข้าภายในโรงงานเฮาจะต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนซึ่งอยู่บริเวณหน้าโรงงานนะคะ ทางด้านหลังก็จะเป็นโรงงานผลิตภัณฑ์นมสำนักงานอสค.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
เมื่อรถขนส่งน้ำนมดิบนะคะ มาถึงโรงงานนะคะ ก็จะผ่านการเก็บตัวอย่างโดยแผนกควบคุมคุณภาพนะคะ โดยการเก็บน้ำนมดิบทุกช่องนะคะ ของรถขนส่งทุกคันที่เข้ามาส่งโรงงานนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบนะคะ โดยจะมีการดูการเปลี่ยนสีของเมทิลีนบลูนะคะ ซึ่งน้ำนมดิบที่มีคุณภาพดีนะคะ ชั่วโมงการเปลี่ยนสีต้องมากกว่า 6 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ค่ะเมื่อใส่น้ำยาตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวอย่างไปบ่มใน water bath ค่ะ ที่อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียสนะคะ ในส่วนของห้องปฏิบัติการนะคะ ในส่วนนี้เราก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมดิบค่ะ ตรงนี้ค่ะเราก็จะใช้เครื่อง Milk Scan นะคะ ในการตรวจสอบองค์ประกอบของน้ำนมดิบนะคะ
โดยโรงงานของเรานะคะ ได้รับการรับรองระบบคุณภาพมาตรฐานนะคะ GMP Halal SACCP ISO 9001 ISO 14001 และ GMP เพื่อการส่งออกของกรมปศุสัตว์ค่ะ เมื่อผลการตรวจสอบคุณภาพผ่านตามเกณฑ์อสคที่กำหนดนะคะ เราก็ทำการรับน้ำนมดิบเข้าสู่กระบวนการผลิตนะคะ โดยการต่อท่อนะคะ แล้วก็เปิดปั๊มนะคะ เข้าในกระบวนการผลิตนะคะ โดยผ่านเครื่องทำความเย็นนะคะ เพื่อลดอุณหภูมิน้ำนมดิบลงนะคะ ให้อุณหภูมิไม่เกิน 6 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการฆ่าเชื้อระบบ UST นะคะ น้ำนมจะผ่านการฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 135 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับกระบวนการบรรจุนมพาสเจอไรส์นะคะ น้ำนมที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนะคะ ก็จะนำมาบรรจุที่ห้องบรรจุนมพาสนะคะ แล้วก็ผลิตนมพาสเจอไรส์เพียงรสชาติเดียวนะคะ ก็คือรสจืด ค่ะ แล้วก็เป็นชนิดนมโรงเรียนค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องฮีลิกนะคะเวียนนมเพื่อรอเครื่องบรรจุค่ะ วันนี้เราผลิตนมรสจืดนะคะก็จะมีทั้งนมโรงเรียนแล้วก็นมตาไทยเดนมาร์กค่ะ หลังจากติดหลอดแล้วเราก็นำมาห่อฟิล์มนะคะอันนี้เครื่องบรรจุลงลังอัตโนมัติค่ะ คลังสินค้าของเรานะคะมีทั้งหมด5คลังนะคะเก็บนมได้ 6,500 ตันค่ะผลิตภัณฑ์ทุกพาเลทนะคะเราก็จะมีการพันฟิล์มนะคะเพื่อป้องกันฝุ่นทุกพาเลทเลยนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์นม UHT ของเรานะคะมีทั้งหมด4รสชาตินะคะคือรสจืดรสหวานรสช็อกโกแลตและน้องใหม่นะคะของเราก็คือผลิตภัณฑ์นมรสจืดปราศจากน้ำตาลแลคโตสนะคะหรือที่เราเรียกว่า lactose free นั่นเองนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์นม UHT ชนิด lactose free นะคะผลิตที่อสค.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพียงแห่งเดียวค่ะ
คุณสมบัติของหลังคาเนี่ยที่เราทำนี่1หลังคานี่ประมาณ1เมตรคูณ 2.4 นะครับ ก็น้ำหนักเบานะครับพอเวลาโดนฝนเนี่ยมันไม่แอบสอบน้ำนะครับ อันที่2คือมันผลิตโดยไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับทนไฟถือว่ากันความร้อนได้ดีครับเพราะว่าแสงแดดเข้ามาเนี่ยมันไม่ดูดซับแสงแดดและความร้อนอย่างนึงคือหลังคานี่ก็ซ่อมแซมได้ง่ายไม่มีเชื้อราด้วยนะครับ ของอสค.ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำ CSR DIW มาตลอดนะครับ ปัจจุบันนี้เราได้รับรางวัล CSR DIW แบบ Continuous ในปี 2563 นะครับ โดยเราเข้าไป ขยายผลจาก CSR DIW ในพื้นที่เข้าไปที่ชุมชน นะครับ
อ๋อก็มีเรื่องขยะเรื่อง ถังขยะที่มาจัดการทำให้แล้วก็เรื่องห้องน้ำมาพัฒนาให้นะ ก็ดีขึ้น แล้วก็ ทำที่ป้องกันนกพิราบทางอสคสร้างประโยชน์ให้กับทางวัดวาทางหมู่บ้านได้เยอะเขาก็ชื่นชมกันเยอะ เยอะเช่นเดียวกัน
นอกเหนือจากการ ดำเนินการตามวิสัยทัศน์ นโยบายกลยุทธ์ ของภาพรวมของอสค.แล้วนะครับ คนเนี่ยเราเน้นให้คน มีความสุขในการทำงานนะครับอย่างเช่นเราพยายามเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพิ่มสถานที่ออกกำลังกายให้นะครับ แล้วก็สำรวจความต้องการของพนักงานว่าความต้องการของพนักงานที่ปฏิบัติงานอยู่เนี่ยมีความต้องการอะไรบ้างนะครับแล้วสามารถอันไหนตอบสนองได้เราก็รีบตอบสนองได้ทันที ที่สำคัญคือเกษตรกรครับเราต้องดูแลเขาให้เขามีความอาชีพที่ มั่นคงยั่งยืน สืบสาน ตามพระราชปณิธานของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ต่อไปครับ
สำนักงานอสค.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยินดีต้อนรับเด้อ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านไทยเดนมาร์กมิลแลนด์สาขาที่ 10 นะครับ ตั้งอยู่ที่ แถวแถวมหาลัยขอนแก่นนะครับ มีนมนะครับ มีกาแฟ มีโยเกิร์ตนะครับ มีนมแลคโตสฟรีด้วยนะครับ มีชิวดีด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์เราก็มีหลากหลายอยู่นะครับ ลูกค้าก็ให้การสนับสนุนอยู่นะครับ
มิลแลนด์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอทราบว่านมสดอัญชันนี่มีส่วนประกอบของอะไรบ้างอะคะ
อ๋อนมสดอัญชันนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบของอัญชันนะคะ แล้วก็เป็น นมไทยเดนมาร์กค่ะ เป็นนมโคสดแท้ของไทยเดนมาร์กค่ะ
งั้นขอรับนมสดอัญชันที่หนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ